หากคุณได้ยินบทสวดนี้ ขอให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเมื่อบุญพร้อม เสียงธรรมย่อมนำทางผู้มีวาสนาได้พบกัน ค่ำคืนนี้เราจะเข้าสู่ พลังพุทธมนต์ถอนคุณไสย ไล่ผี ถอนของ ล้างเสนียดจัญไร ตามสายวิชาของอาจารย์ผู้สื่อภูมิปัญญาโบราณด้วยความบริสุทธิ์แห่งใจ ให้คุณหลับตา สูดลมหายใจลึกๆ ปล่อยทุกความกลัว ความกังวล และสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไป เปิดประตูบุญ ให้แสงสว่างค่อยๆไหลเข้ามา คาถาบทนี้เป็นที่เชื่อสืบกันมาว่า ถอนคุณไสยของต่ำ ปัดเป่าภูตผีร้าย ทำลายมนต์ดำที่ส่งมาโดยไม่หวังดี ล้างพลังอัปมงคลที่ติดตามเราและบ้านเรือน เปิดทางบุญหนุนพลังชีวิตให้ราบรื่นอีกครั้ง เมื่อพลังมนต์ดำเกิดจากจิตคิดร้าย พลังพุทธคุณจะเป็นแสงทองที่ชำระทุกสิ่งให้หมดสิ้น คาถาถอนคุณไสย ไล่ผี ถอนของ สวดเก้าจบ ณเมตตา โมกรุณา พุทธปัญญา ทาปลอดภัย ยะล้างเสนียด ณกันโต โมละลาย พุทธสว่าง ทามหาคุ้มครอง ยะสะอาดบริสุทธิ์ สวดทั้งหมดเก้าจบ เมื่อครบจบสุดท้าย ให้ตั้งจิตอธิษฐาน บัดนี้พลังแห่งบทสวดได้เริ่มทำงานแล้ว ทุกเงามืดที่เคยเกาะอยู่รอบตัวคุณกำลังถูกแสงบุญแผดเผาให้มอดไหม้ หากมีพลังร้ายใด ๆ ถูกส่งมา ก็ขอให้ดับไปตั้งแต่ต้นทาง ถ้ามีของไม่ดีอยู่ในบ้าน ก็ขอให้แปรเปลี่ยนเป็นเพียงฝุ่นธุลีที่ล่องสลายไปกับสายลม ให้แสงทองล้อมรอบบ้านของคุณ ปกป้องคนที่คุณรัก ให้ทุกก้าวเดินต่อจากนี้ เต็มไปด้วยความร่มเย็นและเป็นสิริมงคล ทุกความหนักอึนที่คุณเคยแบก ทุกความกังวลที่กินใจ ทุกเคราะห์ที่คุณมองไม่เห็นกำลังเบาบางและหลุดออกจากชีวิตทีละชั้น ใจที่เคยหม่นจะสว่าง บ้านที่เคยอึมครึมจะโปร่งโล่ง ทางที่เคยตันจะเปิดกว้างเหมือนประตูทอง ท้ายที่สุดนี้ ขอให้บุญกุศลจากการสวด คุ้มครองคุณในทุกลมหายใจ ให้บ้านเรือนสงบปลอดภัย ให้ครอบครัวเป็นสุข และให้ทุกเสนียดจัญไร สลายไปไม่ย้อนกลับมาอีก หากบทสวดนี้ช่วยให้คุณรู้สึกเบาหรือโล่ง ก็ขอให้รู้ไว้ว่า พลังบุญกำลังทำงานเพื่อนำทางชีวิตคุณอีกครั้ง ฝากกดติดตามเพื่อรับพลังศักดิ์สิทธิ์บทต่อไป ขอให้ความสว่างอยู่กับคุณทุกยาม